ทีนี้เรามาแลกความคืบหน้านะคะที่เดอะโฮปสงขลาค่ะหลังจากได้แจ้งความหลังสุนัขหายนะคะถูกจับจากพื้นที่นะคะหายแบบไร้ร่องรอยนะคะด้านเจ้าของเองก็กังวลนะคะว่าน้องอีมีอันตรายหรือไม่นะคะซึ่งอาสาคนรักสงขลาค่ะก็จะแจ้งความนะคะกับตำรวจนะคะหลังจากการจับสุนัขนะคะในพื้นที่เนี่ยอ้างว่านำไปดูแลแต่กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะ
รายร่องรอย
เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะ นางสมคิดวงศ์อาชาตินะคะ ประธานองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์เดอะโฮปสงขลาพร้อมอาสาคนรักสงขลาขออภัยค่ะ คนรักสัตว์ในพื้นที่ค่ะพอดพันตำรวจโตนะคะปฐมพงศ์ศรีสะพลค่ะ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลานะคะเพื่อแจ้งความดำเนินคดีต่อสัตวแพทย์ของเทศบาลแห่งหนึ่งหลังมีการจับสุนัขในพื้นที่ค่ะโดยอ้างว่าจะนำไปดูแลแต่ก็กลับไม่สามารถระบุได้ว่าหมานั้นอยู่ที่ไหนแต่ก็ยังมีบางส่วนถูกพบในพื้นที่ใกล้เคียงเช่นบ่อขยะนะคะสร้างความกังวลให้กับกลุ่มอาสาและประชาชนในพื้นที่ค่ะเรื่องเนี่ยเริ่มจากกรณีที่มีประชาชนแจ้งว่าน้องซี่เทาหรือว่ามาเพศเมียนะคะซี่ขาวปนครีมปากดำห้างฟูทำมันและก็ฉีดวัคซีนแล้วค่ะถูกจับโดย
อืม ค่ะ
สัตวแพทย์เทศบาลนะคะเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมบริเวณซอยซ่องถนนวชิรานะคะโดยอ้างว่ามีการร้องเรียนว่าม้านั้นกัดคนและก็จะนำไปดูแลที่ศูนย์พักพิงของเทศบาลแต่หลังจากนั้นค่ะก็ไม่มีใครทราบนะคะว่าม้าถูกพาไปที่ไหน
อืม อืม
ต่อมาในวันที่ 27 พฤษภาคมค่ะมีม้าอีก2ตัวถูกจับจากซอยเดียวกันนะคะชื่อดำและก็ชื่อดิกซึ่งภายหลังก็มีผู้พบอยู่ในโซนบ่อขยะค่ะขณะที่น้องซี่เทาก็ยังคงให้นะคะทราบซูนแม่ทีมอาสาและผู้ให้อาหารจะรวมกันค้นหาตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนะคะก็ยังคงไม่พบค่ะ
สรุปคือหายไป3ตัวเนาะมีน้องซี่เทามีดำซึ่งก็มีดิกซึ่งตอนนี้ก็คือหายไปอย่างไร้ร่องรอยทางองค์กรเดอะโฮปสงขลาเขาก็เลยเข้ามาเป็นสื่อกลางในการประสานงานกับหน่วยงานเทศบาลค่ะเพื่อหวังว่าจะให้ได้ม้าเนี่ยล็อกมาแล้วก็จะเอาไปดูแลต่อแล้วก็ไปหาบ้านหายแต่ได้รับคำชี้แจงจากผู้บริหารเทศบาลแค่เพียงว่าม้าเนี่ยหลุดหายไปโดยนางสมคิดเนี่ยระบุว่าการจับม้าต้องมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนค่ะอย่างเช่นมีหลักฐานว่าไปกัดคนหรือว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือว่าต้องเป็นม้าที่เจ้าของเสียชีวิตหรือไม่สามารถดูแลได้ดังนั้นกรณีนี้ค่ะจึงไม่ชอบด้วยระเบียบแล้วก็ยังขาดความโปร่งใสเรื่องของการดูแลสัตว์ทางนี้พยายามติดต่อสัตวแพทย์ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้กลุ่มอาสาก็เลยตัดสินใจแจ้งความเพื่อขอความชัดเจนแล้วก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบการดำเนินงานของเทศบาลในการจัดการม้าจรจัดอย่างโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมต่อสัตว์ขณะนี้การค้นหาน้องซี่เทาก็ยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางความห่วงใยของอาสาแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เคยดูแลน้องที่อยู่บริเวณแถวๆนั้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ